เราได้หนึ่งข้างแล้วเห็นไหมคะ ได้หนึ่งข้างแล้ว เราก็จะ copy ข้างนี้ไปอีกข้างหนึ่งนะจ๊ะ จะใช้วิธีการค่อยๆลากไปนะจ๊ะ วาดทรงเนาะ ไปหาตรงจุดเนี่ยที่เราวางไว้นี่นะคะ ให้มันดูเท่าๆกันเนาะ ลากลงไป ทีนี้บอกเคล็ดลับว่า ในส่วนของใบหน้านะคะ ข้างบนเนี่ยเราอยากจะได้ธาตุน้ำมากกว่า น้ำกับไฟได้นะคะ น้ำกับไฟได้นะคะ เพราะว่าอะไร ธาตุน้ำมันจะทำให้ความคิดความอ่านของเราเนี่ย มันสามารถต่อยอดสร้าง connection ให้กับเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นะ เราอยากให้ หน้าผากกว้างขึ้น หน้าผากกว้างดีกว่าหน้าผากแคบ แต่อย่ากว้างจนเกินไปนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเหมือนแมนจูเด้อ โอเคไหม <laughs> เราก็ให้มันออกไปประมาณนี้นะคะ ทีนี้บางคนถามว่า เอ๊ะ หน้าผากกว้างแล้วเนี่ย มันจะทำให้ดวงเราดีขึ้นไหม บอกว่าได้นะ มันจะช่วยเปิดโอกาสนะคะ ทำให้ เคยได้ยินไหมสมัยก่อนเขาบอกว่าใครที่หน้าผากสวยๆอ่ะ โชคดี นั่นแหละ เราจะมาเสริมความเฮงกันด้วยวิธีการนั้นนะคะ อ่ะ มาดูกันเนาะ วิธีการนะคะ ก็ค่อยๆกันไปนะ เดี๋ยวเราดูให้ทำให้ดูหนึ่งข้างก่อน แล้วจะเปรียบเทียบกันนะคะ ว่าเป็นยังไง แล้วน้องนางแบบเป็นคนที่ผมเยอะด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไรผมข้างๆเนี่ย เอาเข้าจริงมันเป็นส่วนเกินแหละ มันไม่จำเป็นต้องใช้ <laughs> ไม่จำเป็นต้องมีด้วยซ้ำไปเนาะ อันนี้เอาตรงนี้ออกก่อนนะ คือถ้าแว็กซ์เนี่ย มันก็จะดีกว่าตรงแง่ที่ มันจะไม่เห็นเป็นเงาของ จุดรากผมตอผมตรงนี้นะคะ เอาเฉพาะส่วนเกินออกนะคะ อย่าเลยเถิดเนาะ บางคนเลยเถิดแบบ โอ๊ยไม่ได้ล่ะ ถ้าหน้าผากเหม่งๆถึงจะ เฮงอย่างเงี้ย โอ้โห เลยกันเป็น หรือว่าไปแว็กซะเป็นแมนจูเลยก็มีนะ เห็นหลายๆที่นะคะ บอกว่าแว็กหน้าผากโหงวเฮ้งอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบ มันเกินไปอะ โหงวเฮ้งเนี่ยนะคะ โหงวเฮ้งที่ดีนะคะ โหงวเฮ้งที่ดีบอกก่อนเนาะ คือ1ต้องสมดุล สมดุลที่ว่าก็คือใบหน้าต้องดู balance เนาะ สองข้างไม่เบี้ยวไม่เอียงนะคะ แล้วก็ดูลงตัว อันที่2ก็คือเหมาะสม หมายความว่า เช่น จมูกโด่ง จมูกแบน มันก็ต้องเหมาะสม จมูกใหญ่ จมูกเล็กก็ต้องเหมาะสมกับใบหน้าหน้านั้นนะคะ แต่ในลักษณะของน้องนางแบบเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ มีอวัยวะเครื่องหน้านะคะ ด้วยความที่ตรงกลางเขาสั้น ด้วยความที่ตรงกลางน้องเขาสั้นนะคะหมายความว่าอะไรใจร้อนเพราะตรงกลางนี่คือตัวเอง ภาคนี้ภาคความคิดนี่คือภาคการกระทำแล้วก็นี่คือภาคผลลัพธ์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าตัวเองเห็นไหมสั้นสั้นก็คือใจร้อนนะคะค่อนข้างที่จะทำอะไรแบบรวบรัดตัดความอะ <laughs> เอาแบบสั้นๆเร็วๆง่ายๆอะไรประมาณนั้นนะคะทีนี้พอเรามาเปิดให้หน้ามันสว่างขึ้นตรงนี้มันก็จะมีความอึดอัดน้อยลงจริงๆแล้วอะถ้ามีเวลาเนี่ยอาจารย์จะใช้วิธีการเดี๋ยวจะกันให้ด้วยเนาะกันคิ้วนะคะจริงๆน้องเขาคิ้วสวยนะน้องเขาคิ้วสวยแต่เพียงแต่ว่าคิ้วกับตามันใกล้กันไปหน่อย ปกตินะถ้าเกิดเราอยากจะให้คิ้วกับตาใส่สัดส่วนนะคะที่ถูกต้องก็คือวาง1นิ้วมือลงไปลืมตาค่ะวาง1นิ้วมือลงไปเนี่ยมันจะต้องแบบอยู่ห่างกันเท่ากับ1นิ้วมือพอดีอะแต่ของน้องเห็นปะพอวางไปปุ๊บคิ้วหายเลยแสดงว่าไงคิ้วต่ำเกินไป โดยนิสัยของคนที่คิ้วกับตาใกล้กันเป็นคนติดดิน ง่ายๆอะไรก็ได้ไม่ค่อยพิถีพิถัน <laughs> จนบางทีเหมือนแบบ ไม่คิดเยอะอะอะไรอย่างนี้ดีกว่านะคือง่ายๆใช่ไหมเป็นไหมง่ายๆสบายๆติดดินไม่เอาของแบรนด์เนมไม่ได้ฟุ่มเฟือยไม่ได้อะไรนะคือเป็นคนแบบนั้นแต่มันทำให้ช่วงตรงนี้ดูสั้นไปนิดนึง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากันคิ้วออกก็จะทำให้หน้าเขาเนี่ยสมส่วนมากขึ้นดูกระจายเพราะว่าหน้าสามส่วนจริงๆแล้วอะโดยหลักการแล้วต้องเท่าๆกันหรือพอๆกันใกล้เคียงกันแต่ของเขาตรงกลางค่อนข้างสั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงตั้งแต่อายุ40ขึ้นไปเนี่ยไปจนถึง50เนี่ย ก็จะเป็นช่วงที่เดินอยู่อายุเดินอยู่แถวๆตรงกลาง น้องต้องเหนื่อยหน่อย ต้องค่อนข้างฝ่าฟันต้องเหนื่อยหน่อยเนาะและตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
37
37มีเวลาอีก3ปีทำหน้าผากให้สวยโอกาสดีๆเข้ามา รีบสะสมรีบสร้างความมั่นคงสร้างฐานะให้ตัวเองเพื่อที่อะไรเพื่อที่ตอน 40-50 เราจะได้ไม่เหนื่อยมากนัก เพราะว่าโอกาสอะไรทั้งหลายแหละเดี๋ยววันนี้กันหน้าผากไปเนาะโอกาสอะไรทั้งหลายแหละมันจะเข้ามาละ เป็นไงดีไหมศาสตร์นี้ดีนะ <laughs> มาดูกันนะคะว่าพอเราทำอย่างนี้ไปแล้วครึ่งหนึ่งเห็นไหม มาดูค่ะ นี่เลยเห็นชัดเลยนะคะให้นางแบบดูด้วยเนาะ เป็นไงดูเห็นไหมสองข้าง แตกต่างกัน ข้างนี้กว้างขึ้นแต่ไม่ได้ทำให้หน้าใหญ่ขึ้นถูกไหมกลายเป็นว่าทำให้หน้าดูเรียวยาวขึ้นด้วยซ้ำไป เป็นไงชอบไหม
เหมือนมันเคยแบบ สอบเข้ามารู้สึกว่าสอบเข้ามาตอนนี้ก็ดูเหมือน
กว้างขึ้น
กว้างขึ้น
กว้างขึ้นแต่ว่ามันจะทำให้หน้าเราดูสว่างขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ใครมีมีดกันคิ้วอยู่ที่บ้านนะคะ ต้องคมเนาะ ไม่งั้นจะเจ็บนะคะ ต้องคมนะ ไม่งั้นเจ็บนะ นะคะ ค่อยๆทำ ค่อยๆทำดูสัดส่วน ทีนี้ถ้าเกิดว่าทำไม่เป็นอะไรยังไงก็ นัดอาจารย์มาให้อาจารย์ทำให้ก็ได้นะคะ แล้วอาจารย์ก็จะได้ดูแล้วก็วิเคราะห์โหงวเฮ้งให้ด้วยนะคะ เหมือนที่วิเคราะห์ให้น้องนางแบบนี่แหละนะ แต่ถ้าใครมีคำถามมีปัญหาอยากให้อาจารย์ช่วย แก้ไขช่วยปรับนะคะ ในเรื่องของทั้งโหงวเฮ้งในเรื่องของ การงานหรืออะไรก็แล้วแต่ความสวยความงามนะคะ ก็มาคุยกันได้นะ ปรึกษาได้นะคะ แบบนี้เนาะ เดี๋ยวในคลิปเราจะมีรูป before after ให้ดูด้วยนะคะ น้องนางแบบนะคะ ผมค่อนข้างเยอะเลย จริงๆปกติแล้วเนี่ยอาจารย์จะนอน จะให้นอนนะคะ ไม่ใช่อาจารย์นอนนะจ๊ะ <laughs> ให้นางแบบนอนนะ เดี๋ยวเราลองดูนะคะว่า เอ๊ะ แค่นี้โอเคไหม พอไหม ถ้าสมมุติว่า เอ๊ะ ยังกว้างได้อีก เราก็จะปรับขึ้นไปให้ได้อีกนะคะ นี่คือเอาลบรอยดินสอออกนะคะ จะได้เห็นกรอบหน้าชัดๆเนาะ เหมือนจะง่ายนะคะ เหมือนจะง่าย แต่ว่า สัดส่วนที่เราใช้เนาะ ว่า เอ๊ะ สัดส่วนเท่าไหร่ ควรกันแค่ไหน ควรเอาขึ้นไปสูงแค่ไหนเนี่ย มันจะเป็นสัดส่วนที่เรียกว่าเป็น golden ratio หรือสัดส่วนใบหน้าทองคำนะคะ ก็คือสัดส่วนใบหน้าที่สวยที่สุดนั่นแหละ <laughs> ขอดูหน่อยสิ อาจารย์ดูนิดนึง ก็จะทำให้หน้าสว่างขึ้นนะคะ เขาเรียกว่าเปิดโหงวเฮ้ง รับทรัพย์นี่ รับทรัพย์ รับโอกาสดีๆที่จะเข้ามานะ ไหนดูสิ ยังไงคะ เห็นไหม หน้าใหญ่ขึ้นไหมไม่ได้ใหญ่ขึ้น
ไม่ใหญ่ขึ้น
แต่มันจะดูเรียวขึ้นนะคะดูเรียวขึ้น อ่ะให้มองกล้องชัดๆนะ อย่างนี้นะคะ ก็ดูนะคะว่าสัดส่วนเนี่ย มันทำให้เกิดอะไรขึ้นพอเราทำไปเสร็จแล้วนะคะพอเราทำไปเสร็จแล้วเนี่ยใบหน้าค่ะแทนที่มันจะมีความกลมอย่างเดียวจะมีความยาวเพิ่มเข้ามา ความยาวในที่นี้มันคือการใส่ธาตุไม้เข้าไป ธาตุไม้ก็คือไอเดียความคิดความสร้างสรรค์แรงบันดาลใจ จินตนาการแรงกระตุ้นแรงผลักดันทำให้เราเนี่ย กระตือรือร้นขึ้น มีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์มีแบบเรียกได้ว่ามีติ้งแวบมากขึ้นอ่ะ เดี๋ยวมันจะแบบว่าทำให้เอ้ยไอเดียนั้นดีเห็นโอกาสตรงนั้นดีเห็นโอกาสตรงนี้ดีมันก็จะช่วยเสริมเข้ามาแล้วก็ใส่ความโค้งนะบนที่กรอบอะไรผมนี้ก็คือความเป็นน้ำเข้ามานะคะความเป็นน้ำคืออะไรความเป็นน้ำเนี่ยความคิดก็คือในเรื่องของการต่อ connection นะการต่อ connection การที่ทำให้เราเนี่ยมี connection มี network เปิดโอกาสให้กับเราทำให้มีกัลยาณมิตรมีคนที่จะมาให้โอกาสเราเนี่ย อาจจะมีคนที่แบบมาเป็นสะพานให้เราเพื่อไปเจอโอกาสใหม่ๆก็ได้นะเงินมันมากับโอกาสเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องเองเป็นคนที่มีความคิดในเรื่องของการสร้างความแตกต่างอยู่ละเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเห็นโอกาสปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เกิดไอเดียใหม่ๆการสร้างสรรค์ผลงานทีนี้พอเราคิดแล้วเสร็จแล้วเราแปลงมาเป็นการกระทำได้เพราะน้ำกับน้ำเชื่อมกันถูกไหมคะดินไม้กับน้ำส่งเสริมกันน้ำ ลด น้ำหล่อเลี้ยงต้นไม้ให้เติบโตเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปนี้นะคะในเรื่องของโอกาสการงานหน้าที่รวมไปถึงการเงินเนี่ยมันจะมีโอกาสในการเติบโตมากขึ้นอันนี้คือเราใส่ความหมายในเรื่องของธาตุไม้และธาตุน้ำเข้าไปนะคะนี่ค่ะก็จะทำให้ ใบหน้าเนี่ยดูเป็นโหงวเฮ้งที่มีความสมดุลมีความ balance มากยิ่งขึ้นอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคิ้วกันนิดหนึ่งนะคะ คิ้วเนี่ยอาจารย์ก็จะ เล็มนะคะลายคิ้วข้างล่างนะคะขนคิ้วข้างล่างออกเล็กน้อยนะคะเล็กน้อยเพื่อทำให้หน้ากับให้คิ้วกับตาตรงนี้ดูกว้างขึ้นเปิดเนินเนินตรงนี้คือเนินทรัพย์เหมือนกันนะเป็นเนินของอสังหาบ้านช่องหรือโอกาสเกี่ยวกับอสังหาที่ดินเพื่อมาสนองรับกันนะคะกับเนินข้างขมับซึ่งเนินข้ามขมับตรงนี้ค่ะเป็นเนินเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครอง คู่แข่ง partner หุ้นส่วน ทีเนี้ยเหมือนกับว่าตรงนี้ค่ะถ้าสมมุติเป็นในเรื่องของคู่แข่ง คู่แข่งเนี่ยมีแต่โอกาสที่เราจะชนะคู่แข่ง ยากหน่อย เพราะอะไร เพราะมันไม่เปิด ตรงนี้มันไม่เปิด มันแคบนะ ถ้าเราเปิดปุ๊บเนี่ย โอกาสที่เราจะชนะคู่แข่งมันจะมีมากขึ้น หมายความว่าไง ผลงานเราจะเป็นที่ถูกตาต้องใจลูกค้ามากขึ้น ผลงานเราจะโดดเด่นขึ้นกว่าคู่แข่งนั่นเองนะคะ ทีนี้ในแต่ละคนในเรื่องของตรงนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องคู่แข่งอย่างเดียว เพราะว่าแต่ละคนมันก็จะมีแต่ละเรื่องไม่เหมือนกันนะ ในแต่ละช่วงเวลานะคะ ซึ่งถ้าหากว่าคุณมาปรึกษานะคะ อาจารย์ก็จะเราก็จะคุยกันเนาะว่าตอนนี้อยากจะเน้นเห็นผลเรื่องอะไร อยากจะเสริมโหงวเฮ้ง ด้านไหนเรื่องอะไรเราก็จะมาคุยกันนะคะ แล้วอาจารย์ก็จะช่วยเสริมให้ในแต่ละจุดว่ายังไงสำหรับน้องนางแบบนะคะ เป็นคนที่มีขนคิ้วนะคะ แล้วก็ทรงคิ้วค่อนข้างที่จะสวยงาม และอาจารย์ก็จะไม่เชียร์ว่าต้องสักคิ้วเนาะ แต่ถ้าบางคนนะขนคิ้วบางจางนะหรือสั้นหรือไม่มีขนคิ้วเลยอาจารย์ก็จะเชียร์ให้สักนะคะ แต่การสักก็จะต้องเป็นสักในลักษณะของการสักโหงวเฮ้งด้วยเหมือนกันนะ ไม่ใช่การสักแฟชั่นสวยงามทั่วไปนะคะ มาดูข้างนี้ ความมหัศจรรย์นะคะของการปรับโหงวเฮ้งใบหน้าเนี่ย เป็นความมหัศจรรย์ที่ ไม่น่าเชื่อว่ามันสามารถแบบ ช่วยได้จริงอะ่ะ แล้วมันก็ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีศาสตร์แบบนี้อยู่นะคะ อันนี้อาจารย์ก็ต้องบอกนะคะว่ามันเป็นการเอามาปรับประยุกต์ใช้เนาะ เมื่อเรารู้นะคะด้วยเทคนิคของโหงวเฮ้งศาสตร์ของโหงวเฮ้งบางอย่างนะคะ มันก็ทำให้เราเอามาใช้ประโยชน์ในการเสริมแต่งนะ เกี่ยวกับเรื่องความสวยงามก็เสริมดวงของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ คือเราคงในเมื่อเรารู้แล้วนี่ว่าโหงวเฮ้งเราเป็นแบบไหน มีจุดอ่อนจุดแข็งยังไงนะคะ เราก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ด้วยการเสริมค่ะ ดูเนาะ เป็นไงหน้าสว่างขึ้นกระจกดูเลยค่ะ เห็นไหม ตรงนี้ก็จะไม่อึดอัดละ เพราะไม่งั้นปกติแล้วตรงเนี้ยของน้องจะค่อนข้างสั้น บีบๆหน่อยจะรู้สึกอึดอัดอึดอัดนิดนึง ถูกไหม สวยงาม complete เรียบร้อยนะคะ อันเนี้ยเป็นวิธีการนะคะ การปรับใบหน้าโหงวเฮ้งหรือกรอบหน้าโหงวเฮ้งนะคะ แบบง่ายๆนะคะ แบบง่ายๆ แต่ถ้าเป็นหลักการจริงๆแล้วนะคะ เวลามาทำเนี่ยอาจารย์ก็จะใช้วิธีการแว็กซ์เป็นการเสริม มีการแต่งการวิเคราะห์โหงวเฮ้งเนาะ ไม่ใช่มาถึงก็แบบโอ๊ยหน้าผากต้องกว้างต้องนูนเอาไว้ก่อนเงี้ย มันก็ ไม่ใช่อะพูดตรงๆว่ามันก็ไม่ใช่เนาะ ถ้าหากคุณจะทำอะไรเกี่ยวกับโหงวเฮ้ง คุณก็ต้องทำกับผู้เชี่ยวชาญที่รู้เรื่องโหงวเฮ้งจริงๆนะ จะต้องสามารถวิเคราะห์โหงวเฮ้งได้ สามารถบอกได้ว่าตรงนั้นทำเพื่ออะไร ตรงนี้ทำเพื่ออะไรนะคะ ไม่ใช่เอะอะ อ๋อ ทำแล้วดี ทำแล้วดี มันแหมใครก็พูดได้ถูกไหม <laughs> นะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องนางแบบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอให้นะคะ โหงวเฮ้งใหม่ส่งเสริมให้น้องนางแบบนะคะ โชคดีเฮงๆปังๆนะคะ มีแต่คนชื่นชอบเนาะ ทำอะไรก็สำเร็จสมประสงค์ปรารถนา ส่วนใครมีคำถามอะไร อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวจะมาตอบให้ค่ะ